งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับเมื่อวันนั้นวัยสิบแปดปี คู่ต่อกรในยี่สิบสี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม
โอ้โหแข้งขวามาเลยครับดังก้องฟ้า ต่อยกับใครนี่ต้องลงทุนตลอดครับต้องเดินประชิดเข้าหาแหมมาแบบนิ่งๆครับดาเนล่าเจอแข้งขวาของดังก้องฟ้า
ฟ้า
โอ้โหเจอศอกครับแหมเต็มๆหน้าผาก ขยับมาโอ้โห
โอ้ ยเดินเจอหมัดเข้าไปหน้าสั่นมัน
โอ้โหถึงตัวเลยครับหมัดยาวกว่าจริงๆครับดูครับหมัดซ้ายขวา
อืมลุยแหลกจริงๆครับสไตล์เดียวกัน
โอ้ผลัดกันเดินจริงๆครับคู่นี้
จิ้มบนจิ้มล่างจิ้มหน้า โอ้โหดูใส่ครับ
โอ้โหหมัดเท้าเข่าศอกมากันเต็มครับ แข้งขวามาโอ้โหบวกหมัดกันต่างคนต่างโดนดังก้องฟ้าก็โดนดาเนล่าก็โดน คู่ขี้สูสีกันเหลือประมาณเลยครับ ถึงตัวตี
โอ้โหเจอขวาบวกเต็มเต็มหน้าครับโลเปส
โอ้โหเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินครับคู่นี้
อ่าครับท่องไว้ในใจครับสู้ถึงจะชนะนะครับ ต้องสู้ครับขึ้นไปแล้วสู้ครับเอาแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งทำให้สมบูรณ์แบบครับทั้งคู่เหมือนคู่นี้ครับดูครับโอ้โห ยอมหัวใจจริงๆครับ
เดินอีกคนก็โดนนะครับ แลกหมัดกันคนละทีคนละคำ
แม่หายใจกันทางไหนครับ ปาก
แหมยิ้มนะครับดาเนล่า ถึงตัวแล้วครับดังก้องฟ้าครับชวนเล่นวงในดึงศอกกลับเจอแข้งขวาดังก้องฟ้ามาแล้วครับแข้งขวา ตามมาคืนทันทีครับดาเนล่าฟันศอกเข้าไป
โอ้โหดูต่อยกันครับ โอ
โอ้โห้
ยเจอหมัดอีกแล้วครับแม่เอาคืนแล้วโอ้โหคู่นี้
เป็นภาพยนตร์ไตรภาค อ้าวดูปักศอกเข้าไปครับแหมมีศอกแก้ครับ
โอ้โหดูครับ เอาครับ ไม่มีอะไรค้างคาใจครับเลิกแล้วจบแล้วเป็นเพื่อนกันครับ อือหือเจอตบซ้ายเข้าไป เจอขวาบวกเต็มเบ้าตาเลยครับลูกนี้โอ้โหดูครับ
ว่าในวันนี้ผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรครับ และกรรมการทั้ง สาม ท่านให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ
And your winner by unanimous decision, Red Corner.
และเป็นดังก้องฟ้าพลังเคลือบแก้วแม็กซ์นาโนครับ วันนี้เอาชนะแฝดพี่ดานิเอล่าโลเปสไปได้